สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ ZAAB TODAY นะจ๊ะ
ค่ะ วันนี้เราอยู่กันสองสาวนะคะ น้องชมพู่กับพี่มิ้วบรรยากาศควันหลงวันวาเลนไทน์เป็นยังไงบ้างคะ แอบเห็นอินสตาแกรมน้องชมพู่
ฉลองอยู่บ้าน
แต่มีรูปกับสามีหวานนะ
อ๋อ เป็นการอัปเดตเรื่องท้องไม่ท้อง เพราะว่าคนไลน์มาแสดงความยินดีเยอะมาก
นึกว่าท้อง
คิดว่าท้องลูกคนที่สามแล้ว แต่เราก็ไม่แน่ใจเราก็เลยตรวจให้ชัวร์พอตรวจปุ๊บขึ้นขีดเดียว
อ่า อ๋อ
ก็เลยแถลงนิดนึงว่าเออไม่ได้ท้องนะจ๊ะ
นี่เพราะแอบไปส่อง ไอ จี อยู่ไง
เผื่อลูกค้าจ้างงานไงเดี๋ยวว่าอุ้ยท้องเหรอไม่จ้างละอย่างนี้เออ
แต่บรรยากาศวาเลนไทน์เมื่อวานนี้ต้องบอกเลยว่าช่วงเย็นๆรถติดมาก มิ้วเห็นหลายคนโพสต์ลงโซเชียลว่ายอมจอดรถและลงเดิน
เพราะคนไปฉลองมันสำคัญไงคนมีความรักข้าวใหม่ปลามันอะเราเข้าใจแต่ว่าเราสองคนเนี่ยเมื่อกี้คุยกันกินอยู่บ้าน
อืม เนาะเนาะเนาะ อยู่บ้านค่ะสบายดี
ทำทำกับข้าวกินอยู่บ้านมีความสุขสุดแล้วเพราะว่าจะดูอะไรในทีวีก็ได้และจะลุกเข้าห้องน้ำตอนไหนก็ได้สบายิเลยไวละ
จะทำอะไรก็ได้เนาะ จร ง ใช่ใช่วัยนี้ก็เน้นความสบาย
แอบแอบเมาส์สามีได้ไหมอันนี้ย้อนหลังไม่รู้บ้านใครหลายๆคนเป็นเปล่าคือเวลาวันวาเลนไทน์เวลาสามีถามอยากได้อะไรคุณผู้ชมจะตอบว่าอะไรบางคนอยากได้นู่นอยากได้นี่ผู้เคยบอกว่าไม่อยากได้อะไรโดยเฉพาะดอกไม้ไม่ต้องซื้อนะเพราะเวลาซื้อมามันก็เหี่ยว
อืม อ่า อืมอืม มันเปลืองตังค์ด้วยแพง
ใช่ สรุปเมื่อวานตอนเย็นๆบ่นไหนและดอกไม้ไม่มีดอกกุหลาบแดงสักดอกให้ภูมิใจเหรอนางขับรถออกไปหาซื้อดอกไม้
เอ็นดูนางเนาะ
สงสารผู้ชาย
โธ่พี่มิวก็บอกสามี
<laughs>
Happy Valentine นะ you
จ้ะ
อี
มันคือวันวันทั่วไปของพวกเรา แต่ว่าใครที่มีคู่หรือว่าที่กำลังชมเราอยู่ที่บ้านนะคะช่วงนี้ work from home ด้วยเนาะที่เขาประกาศออก่มาก็ขอให้มีความสุขกับความรักใครโสดอยู่ไม่เป็นไรก็ใช้ชีวิตโสดให้อิสระเต็มที่
ใช ใช่ค่ะแต่ว่าช่วงนี้ค่ะคนที่อยู่ในกรุงเทพก็ต้องระมัดระวังเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เพราะว่าเกินค่ามาตรฐานในหลายพื้นที่มากๆนะคะล่าสุดผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครออกมาประกาศขอความร่วมมือไม่ได้บังคับนะคะแต่ขอความร่วมมือ
ค่ะ
work from home วันนี้และวันพรุ่งนี้ก็คือพฤหัสศุกร์พอดี
ค่ะ
work from home คนก็จะได้ไม่ต้องขับรถออกมาเพิ่มควันเพิ่มอะไรเพราะว่าดูสภาพน้องชมพู่ดูดูภาพ
คือผู้เป็นคนตื่นเช้าใช่ไหมคุณผู้ชมเวลาออกจากบ้านตอนหกโมงเช้าเวลามองไปท้องฟ้าใจตอนแรกก็อุ๊ยอากาศใจเย็นเหรอเห็นหมอกแต่จริงๆนั่นคือฝุ่นทั้งนั้น
โอ้ ใช่ค่ะและ
ฝุ่นล้วนเลยค่ะ
ใครต้องเดินทางข้างนอกหรือว่าทำงานข้างนอกเนี่ยต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะเพราะเกินค่ามาตรฐานหลายพื้นที่จริงๆ
ค่ะ
คือมันไม่ใช่แค่เป็นสีแดงบางพื้นที่เป็นสีม่วง
ใช่คือหนักกว่าแดงคือหนักจริงๆคุณผู้ชมเนี่ยดูภาพตามนะตรงไหนหนักบ้างพี่มิว
คือมันหนักกว่าแดง ใช่ค่ะอันดับหนึ่งเขตทวีวัฒนาค่ะ แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เขตที่สองที่โอ้โหหนักเหมือนกันคลองสามวา
ค่ะ
แปดสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเขตตลิ่งชัน แปดสิบจุดสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเขตยานนาวา เจ็ดสิบ เก้าจุดเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เขตบางรัก เจ็ดสิบเก้าจุดแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อันนี้คือพื้นที่ที่หนักๆสูงสุด ห้า อันดับในกรุงเทพค่ะ
ถูกต้องแล้วคุณผู้ชมต้องใส่หน้ากากอนามัยออกจากบ้านตลอดเวลาบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยชิลไม่เป็นไรหรอกแต่รู้ไหมว่าค่าฝุ่นพวกนี้มันเล็กมากแล้วเวลาเข้าไปมันสามารถเข้าไปที่ระบบทางหายใจและลงปอดได้
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
คุณก็จะมีปัญหาในเรื่องของการหายใจในระยะยาว
อืมเสี่ยงมากๆนะคะ
เนาะ
และหน้ากากอนามัยธรรมดา ธรรมดาก็ไม่ได้นะต้องเป็นใช่ๆ
ต้องเป็นแบบกรอง
เอ็น เก้าห้า
ใช่
นะคะ ต้องป้องกันเอาไว้นะคะ
ถูกต้องค่ะเอานี้ใครหยุดอยู่บ้านดูทีวีอยู่ก็ทักทายเรามาทางไลฟ์ได้นะคะกับช่องเก้า เอ็ม คอท นะจ๊ะก็เรามีไลฟ์สดตลอดเวลาเลยนะจ๊ะ
อืม แหมเราเปิดรายการพูดถึงควันหลงวันแห่งความรักนะคะ
ค่ะ
ใครที่ไม่มีคู่ก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ ใครที่ไม่มีคู่เมื่อวานนี้พี่มิ้วเห็นโอ้โหเยอะมาก วันแห่งความรักไปที่ลานหน้าศาลพระตรีมูรติเซ็นทรัลเวิลด์
แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเรา
คนแน่น
เมื่อก่อนยังไม่มีเราคงไปไปเหมือนกันนะเนาะ
เราก็คงต้องไปถูกต้อง
ไปขอไอโท
อยากให้เห็นภาพค่ะว่าคนเยอะขนาดไหนนะคะ คึกคักมากจริงๆคือในเมื่อวานนี้ค่ะ มีพิธีบวงสรวงพระตรีมูรติครั้งใหญ่แห่งปีด้วยนะคะ เป็นวันแห่งความรัก คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะ บรรยากาศประชาชนจำนวนมากก็ซื้อดอกไม้มามากราบไหว้บูชาขอพร เรื่องความรัก
ค่ะ
บางคนก็ไม่เป็นไร ถ้าความรักไม่สมหวังก็ขอพรเรื่องหน้าที่การงานก็ได้ ก็ส่วนใหญ่คนก็จะมีความเชื่อนะคะว่าพระตรีมูรติคือเทพเจ้าแห่งความรัก
อืม
ถ้าบูชาพระตรีมูรติก็จะทำให้ประสบความสำเร็จในเรื่องความรัก และมีความเจริญในชีวิตนะคะ ทั้งในเรื่องของหน้าที่การงาน การเงิน สุขภาพ รวมถึงโชคลาภด้วยค่ะ ก็จะมีการนำดอกไม้สีแดงใช่ไหมน้องชมพู่
อ่ะ ค่ะก็เชื่อเป็นความเชื่อเรื่องของสีมงคลอ่ะสีแดง่ก็ดึงดูดความรักที่ร้อนแรงขอแซ่บๆเข้ามาในชีวิต
อืม ใช ค่ะ โอ้แต่คนเยอะมากจริงๆนะคะเต็มลานเลย
เยอะ ดูสิ
อืม
ทำไปเล่นไปปัจจุบันนี้คนคนโสดเยอะนะเพราะว่าบางคนน่ะจะรู้สึกว่าชีวิตปัจจุบันน่ะอิสระบางทีก็คล่องตัวดีมีก็ได้ไม่มีก็ได้
ใช่ อืม ค่ะ
เออ
ขอให้รวยเอาไว้ก่อน มีเงินเอาไว้ก่อน
เออ อุ๊ยตายแล้ว
<laughs> เอาจริงๆ
อันนี้ก็จริง
เออ เดี๋ยวนี้คนบอกว่าไม่เป็นไร มีคู่ก็ดี ไม่มีก็ดี ดีคนละแบบ
ใช่
อืม
คือมีมีเงินแหมบางคนบอกว่าเงินมันไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตคุณชมพู่คุณมิวคือแบบว่าเงินมันแบบซื้อทุกอย่างไม่ได้แต่มันก็ซื้อได้หลายอย่างนะ
หลายอย่างมากเลยอะ <chuckles>
มันได้หลายอย่างบางทีบางคนบอกความสุขซื้อด้วยไม่ได้ด้วยเงิน บางทีมันก็ได้นะ
<chuckles>
<laughs> มันก็ได้เหมือนกันนะ
จริงๆ ก็ต้องขยันทำงาน
อืม ใช
เรื่องข่องการขอพรขอโชคขอลาภก็เป็นเหมือนกำลังใจไง ทำให้เรามีแรงบันดาลใจมีกำลังใจในการทำงานมากยิ่งขึ้น
เนาะอ่ะหลักๆก็เวลาไปขอก็อย่าขอแต่เรื่องความรักอย่างเดียวเอาสุขภาพด้วยนะให้สุขภาพแข็งแรงนะแล้วก็มีมิตรภาพรอบตัวที่ดีด้วยเพราะบางทีมีความรักแต่ศัตรูรอบตัวก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ <chuckles> จริงค่ะ
เออก็เอาปีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตกันละกันขอให้สมหวังกันทุกคนที่ไปขอเลยนะจ๊
อื
อ่ะขอให้เจอวันนี้เลยเดี๋ยวจบรายการปุ๊บเจอเลย
วันนี้เจอแต่ฝุ่นหรือเปล่าออกไปข้างนอกอะ
ก็สวมหน้ากาก
<laughs> จะเจอจะเจอแฟนไหม
เออใช่แล้วยุคนี้พอสวมหน้ากากอนามัยทีนี้มองหน้ากันไม่ค่อยเห็น
เออไม่รู้ใครหน้าตาเป็นยังไง
ก็เลยสื่อสารกันลำบากอีก
ด้วยแววตาไงมองตาอย่างเดียวพอปิดไปครึ่งหน้าอย่างเงี้ย
พี่เป็นป่ะมองด้วยแววตาขนาดคนร่วมงานกันรู้จักกันพอใส่แมสจำกันไม่ได้
จริง
พอมาหวัดดีกันใครอะถอดแมสให้ดูหน่อยเออดูสิยุคนี้เราอยู่ในยุคอะไรก็ไม่รู้อ่ะขอให้สำเร็จสมหวังทุกประการกันละกันนะคะแล้วก็อย่าได้เจอเรื่องราวที่ไม่ดีเหมือนกับเรื่องนี้ที่จะเล่าให้ฟังโจรขโมยลักเล็กขโมยน้อยมันเยอะมากนะแล้วคนที่ระวังกับคนที่จ้องอ่ะมันไม่เหมือนกันคนจ้องจะหยิบมันก็แป๊บเดียวมันหยิบได้อ่ะแต่คนที่ระวังบางทีแบบมันก็ไม่ได้ทันดูเนาะเหมือนคนนี้แต่ว่าเจ้าของร้านคนนี้ใจเด็ดมากเดี๋ยวเราไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ค่ะ อืม อืม ใช่
เป็นร้านขายวัสดุก่อสร้างแห่งหนึ่งค่ะนะเจ้าของร้านกับผู้ก่อเหตุนะจ๊ะ ที่บ้านโนนตุ่นตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองอ่ะสังเกตมือดีๆเนี่ยเขาจับหยิบไปแล้วนะจังหวัดขอนแก่นลูกค้า เป็นผู้ชายอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีเดินเข้ามาในร้านบอกว่าซื้อฟองน้ำอันนึงสิพี่ยี่สิบบาทช่วงจังหวะแม่ค้าไปหยิบฟองน้ำให้เนี่ยแม่ค้ากำลังเดินไปหยิบฟองน้ำให้นะคุณผู้ชมจะมาใส่ถุงผู้ชายคนนี้ก็หยิบกล่องชุดสแตนเลสที่ขายนะชุดละ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทเอาใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงรับของเสร็จจ่ายเงินเสร็จก็ออกจากร้านไปอ่ะแต่ว่าแม่ค้าหูดีไงทำไมจังหวะเดินเข้ามาไม่มีเสียงกรุกกริกกรุกกริกเอ้ยแต่จังหวะจ่ายตังค์แล้วเดินไปทำไมได้ยินเสียงเหล็กกระทบกันกรุกกริกกรุกกริก
อื ม
ก็เลยวิ่งไปดูพบว่าชุดสแตนเลสหายไปแล้วหนึ่งชุดเดินออกไปหน้าร้านรีบเลยเดินวิ่งออกไปดูนะ ลูกค้าคนนี้กำลังเอาชุดสแตนเลสที่ขโมยไปอ่ะเอามาใส่ในถุงหิ้วฟองน้ำแล้วตรงไปร้านสะดวกซื้อที่อยู่ห่างไปประมาณร้อยเมตรแม่ค้าไม่รอช้าเห็นอย่างนี้นะสายลุยไงวิ่งตามไปเลยเห็น เห็นลูกค้าอยู่ในร้านสะดวกซื้อก็เลยกระชากคอเสื้อดึงถุงที่ใส่ชุดสแตนเลสคืนมา คนร้ายก็ตกใจนะโอ้โหรีบลากเจ้าของร้านออกจากร้านแล้วบอกว่าอย่าเฮ้ยอย่าพูดเสียงดังเดี๋ยวจะพาไปคุยกับหัวหน้า ตัวเองก็ปฏิเสธแม่ค้าบอกบ้าฉันจะไปคุยกับเธอทำไมอ่ะสะบัดแขนออกคนร้ายมีดุด้วยนะเป็นขโมยแท้ๆอยู่ก็ของอายของอายอย่าเสียงดังสิ
อืม แต่ดูเจ้าของ อ่ะ
อย่าเสียงดังเดี๋ยวคนได้ยินเดี๋ยวพาไปคุยกับหัวหน้าเออเขาบอกว่าแล้วคนร้ายก็หนีไปได้นะสรุปแต่ว่าของก็ได้คืนมานะคะตอนนี้ลูกชายของเจ้าของร้านคนนี้ก็นำภาพเหตุการณ์มาโพสต์ตามหาตัวคนร้ายแล้วแล้วบอกว่าจะให้เงินรางวัลนะสำหรับผู้ที่ให้เบาะแสด้วยจำนวน
อืม
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ล่าสุดมีคนให้เบาะแสแล้วบอกว่าคนร้ายเนี่ยเป็นคนงานอยู่ที่หน้างานก่อสร้างการก่อสร้างหลังโรงเรียนบ้านโนนตุ่นนี่เองแต่ตอนนี้หลบหนีออกจากงานไปแล้วซึ่งทางเจ้าของร้านก็จะนำหลักฐานจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความเอาไว้นะคะที่สภ.ย่อยเมืองเก่าจังหวัดขอนแก่นในการจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะไม่อยากให้ไปก่อเหตุแบบนี้กับใครอีกแสดงว่าจังหวะที่คนร้ายสะบัดหนีไปของก็เอาไปด้วยเหรอ
อืม อืม น่าจะได้ของไปด้วย
ไม่ได้คืนใช่ไหมเขาเลยมาแจ้งความหรือว่าได้
ได้คืนไหม
ได้คืนอ๋อของก็ได้คืนแต่เจ้าของลูกชายเจ้าของร้านอยากเอาไปจับให้ได้เพราะว่าจะได้ไม่ไปทำการขโมยแบบนี้กับใครอีก
อื
อ๋อ โอเค
มแปลว่าลูกชายเจ้าของร้านก็ยอมนะทุ่มทุน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทรางวัลนำจับอ่ะ
เพราะของที่เอาไป หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ
ใช่
อันนี้บวกให้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเพราะว่าอันตรายนะเพราะว่ามีพอมีนิสัยเป็นโจรลักเล็กขโมยน้อยและถ้าอยู่ในพื้นที่อ่ะเอาวันหนึ่งถ้าเขาโมโหหรือแบบอ่ะ
โอ้โห อืม ถ้ามีอาวงอาวุธขึ้นมาด้วย
อารมณ์ไม่ดีอ่ะ อยู่ดีมาทำอะไรกลับมาที่เดิมทำไงอ่ะก็ต้องแจ้งความไว้ก่อน
คือปัญหา ถ้าทำแล้วไม่โดนจับ หนีไปได้ก็จะทำอีก
จริง
อืม
คนที่มีนิสัยลักเล็กขโมยน้อยนะหรือว่าคนที่มีนิสัยฉ้อโกงอ่ะ
อืม
เขาเขาทำเป็นถนัดทางเนี้ย
ใช่
แล้วเขาก็จะทำเรื่อยๆซ้ำๆ
คือแบบนี้ต้องโดนจับแล้วก็เดี๋ยวนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดร้านค้าแต่ละร้านเขามีกล้องวงจรปิดทั้งนั้นแหละอย่าคิดว่าคุณจะรอดเลย
แล้วกล้องชัดซะด้วย
หลายๆข่าวที่เป็นการขโมยของในร้านสะดวกซื้อในร้านขายของชำอ่ะเดี๋ยวนี้จับได้หมดเลยมันเห็นชัดมากว่าโอ้โหใครเป็นใครหยิบขโมยไปตอนไหนอะไรอย่างนี้นะคะ
ร้าน ร้านทองร้านทองเงี้ยคุยกับพี่ตำรวจเขาบอกจริงๆอะโจรที่ขโมยทองอะเขาจับได้เกือบทุกรายนะแต่บางทีไม่ได้มาออกข่าวตามหลังว่าจับได้แล้วเพราะว่าทองแต่ละร้านอย่างที่บอกเขาจะมีตราสัญลักษณ์ของเขาต่อให้ขโมยไปนานแค่ไหนแล้วถึงเวลาเอาออกมาขายมันมีพิรุธอยู่ดี
ใช่ ถูกต้อง อื ม อืม ที่เล่าให้ฟังก็เพราะว่าอย่าไปขโมยของใครเลยเพราะยังไงคุณก็โดนจับแล้วก็ติดคุกมันไม่คุ้มกันนะ
อืม ใช่อ๋อถ้างั้นพี่มิ้วหนูกลับใจละ
นะคะ อ่ะคืนคืนของพี่เหรอ
อ่ะพี่หนูคืนโทรศัพท์พี่
<laughs> อันนี้ของหนูเอง
อ๋อเหรอโอเคเมื่อกี้เห็นอยู่ในห้องแต่งตัวนึกว่าของใครหยิบมาก่อน
ของหนูเอง หยิบผิด เอาส่วนเรื่องนี้ค่ะแหมพรุ่งนี้วันที่สิบหกแล้วน้องชมพู่
ตื่นเต้นที่สุดแหมเมื่อวานก่อนเราไปไปมีคนซื้อเอาลอตเตอรี่มาขายให้ลูกจับให้
รอเหรอ เหรอ
ลูกหยิบอะไรมารู้ป่ะ
เลขอะไรอ่ะ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์
เป็นไปได้อ้าวทำไมมันไม่เคยออกศูนย์ศูนย์ล่ะน้องชมพู่มันเคย
มันมีโอกาสแบบหนึ่งในสิบล้านน่ะ
ถ้าถูกนะ
อ่ะ
โอ้โห
วัดกันคุณผู้ชมลอตเตอรี่นะศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์พอเห็นลูกหยิบเท่านั้นแหละแม่อย่างนี้เลย อ่ะโอนตังก่อนค่ะเผื่อจะออกศูนย์ศูนย์
แต่เรื่องนี้ที่จะเล่ามันเป็นปัญหาแบบนี้ค่ะ
ยังไงคะ
มีคนที่เขาเหมือนกับใบ้หวยให้เลขอะไรแบบนี้ใช่ไหม
โอ้ มีหลายเจ้า
แล้วก็เจ้านี้ดังมากเพราะว่าเคยให้เลขแล้วคนถูกรางวัลเก้างวดติดต่อกันก็เลยดังมีชื่อเสียงแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือสมมติให้เลขใบ้หวยอะไรเสร็จเขาก็มีลิงก์ให้ด้วยมีลิงก์ให้เพื่อกดเข้าไปแล้วก็ซื้อหวยกับเขาด้วย
เป็นอุ
คือครบวงจรค่ะทั้งใบ้
ทั้ง
ทั้งรับซื้อหวยทั้งทุกอย่างเลยนี่เขาก็เลยไปไล่ตรวจสอบเพราะว่าขายหวยใต้ดินมันผิดกฎหมายอยู่แล้วเนาะ
เอ้า โอ้โหแล้วคนคนใบ้ผ่องพันจะด้วยสิ
มันไม่ได้เนาะ เพจ Facebook
อารมณ์เจาะเลย
ตำหนักปู่เวสสุวรรณอาจารย์อุ้มอรุณีค่ะคนตามเพจนี้เป็นแสนนะคะน้องชมพู่เขาชอบไลฟ์ให้เลข แต่แนบลิงก์ให้มาซื้อหวยกับเขาเป็นไลน์กลุ่มอะ
เออเออเออ
ชื่อ ห้องซื้อเจ้าสมุทรให้ไปซื้อหวยกันในกลุ่มนี้นะ ทีเนี้ยตำรวจลองดูค่ะลองซื้อ
ลองเข้าไปกดซื้อ
อ่าลองกดลิงก์และไปซื้อปรากฏว่า รับแทงหวยจริงๆรับแทงหวยใต้ดินตำรวจก็เลยรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบนะคะเพราะการซื้อขายหวยใต้ดินผิดกฎหมายทั้งคนซื้อและคนขายนะคะ
ค่ะ
อย่างลักษณะอันนี้เพจ Facebook ก็จะเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนเข้าข่ายความผิดโฆษณาชักชวนประชาชนร่วมเล่นการพนันค่ะทีนี้ค่ะชุดสืบสวนกองกำกับการวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษตรวจสอบจนรู้ว่าเจ้าของเพจชื่อนางสาวอรุณีหรืออาจารย์อุ้มอายุ สี่สิบสี่ ปีนะคะอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดดังมากอย่างที่มิ้วบอกเพราะว่าเคยให้เลขแล้วแบบแม่นมากอะเก้างวดติดมันก็ไม่น่าเชื่อเนาะ
ค่ะ อุ๊ยแล้วฉันชอบโมโหนะเวลาคนให้เลขติดกันเหมือนสองงวดสามงวดติดกัน แล้วพอเราเข้าไปเป็นงวดที่สี่ที่ห้าเมื่อไหร่นะ ไม่ได้
เออแล้วเราก็จะไปตามงวดหลังๆใช่ไหม
คือใช่เขาบอกว่าอันไหนสองงวดที่แล้วให้แม่นมาก งวดนี้ตามกันนะอ่ะพอฉันเป็นคนที่งวดต่อไปต้องตาม
อืม ไม่ถูก
นอนตายอยู่บ้าน
แล้วอันนี้ไม่น่าเชื่อเก้างวดติดอ่ะ
เก้างวดติดอ่ะ
โอ้สุดท้ายตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานนะคะและขออนุมัติศาลออกหมายจับนางสาวอรุณีค่ะแล้วก็ไปตรวจค้นบ้านนะคะที่ตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดของกลางก็คือโทรศัพท์มือถือและกระดาษใบหวยเก้าแผ่นแล้วน่าจะมีรายละเอียดเรื่องของการรับแทงหวยใต้ดินด้วยนะคะสุดท้ายเธอยอมรับ
ค่ะ ค่ะ
เธอยอมรับว่าโทรศัพท์มือถือและกระดาษโพยอันนี้เป็นของเธอจริงๆและเธอเป็นเจ้าของเพจใบ้หวยจริงๆไลฟ์ใบ้หวยเพื่อชวนคนมาเล่นหวยแล้วก็ให้มาซื้อหวยกับเธอตำรวจแจ้งข้อหาแบบนี้เลยค่ะช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันหวยออนไลน์ผิดกฎหมาย
ค่ะ
ควบคุมตัวพร้อมของกลางส่งตำรวจสภ.เมืองร้อยเอ็ดนะคะแล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ
เอ๊ะจริงๆแบบอันนี้เขาถือว่าเป็นรายรายรายย่อยมาทำคนเดียวอย่างเงี้ยเหรอเหมือนเคยเคยเคยได้ยินนะไม่รู้มีจริงหรือเปล่านะมันก็เหมือนมีมีโต๊ะเยอะเหมือนกันเนาะแต่พี่ตำรวจเขาน่าจะจับหมดแล้วล่ะ
อืม ก็น่าจะเป็น ใช่ อันนี้ก็ตำรวจก็ล่อซื้อแหละทดลองไปดูตอนเขาไลฟ์ใบหวยแล้วก็ลองกดลิงก์เข้าไปลองซื้อดูเอาซื้อขายกันจริงๆแต่โลกออนไลน์ที่มีการใบ้หวยให้เลขอ่ะมันมีเยอะ
อืม ค่ะ เยอะ
มันมีเยอะมากแต่บางทีแค่แบบให้เลขเฉยๆไม่ได้รับแทงหวย
อันนี้คือพอให้รับแทงแล้วมันเลยเข้าข่ายผิดกฎหมายไง
รับใช่พอรับแทงมันเลยผิด
มันมีไหมมันเราไม่เคยเห็นเลยนะว่าโทรไปแทงใต้ดินแบบเจ้าใหญ่ๆพี่ตำรวจเขาน่าจะจับหมดแล้วแหละ
ไม่มีหรอ อาจจะ
เราซื้อลอตเตอรี่หนูซื้อแต่ลอตเตอรี่ไงที่เลขลูกให้เนี่ยศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์
หรอ ใช่สลากกินแบ่งรัฐบาลลอตเตอรี่เท่านั้นนะคะ
เรา on the floor เท่านั้นนะคะคุณผู้ชมเราอย่าไป underground ผิดกฎหมายนะคะโอเคอ่ะไปต่อกันที่บ้านชมพู่เองจังหวัดชลบุรีพื้นที่เขตบางแสนบางแสนนะชายหาดเขาจะยาวมากคุณผู้ชมมันจะมีแบ่งเป็นสองฝั่งวงเวียนปาโลมาใช่ไหมถ้าเจอวงเวียนปาโลมาแล้วเลี้ยวซ้ายนั่นคือหาดวอนภาถ้าเลี้ยวขวาไปก็จะเป็นชายหาดบางแสนตรงยาวไปถึง
อืม ค่ะ อืม อืม
แหลมแท่น
เขาเล่นน้ำกันชายหาดไหนอะ
ส่วนใหญ่เขาจะทางซ้ายหาดวอนภาเนี่ยเน้นไปทางร้านผับคาเฟ่เก๋ๆแล้วถ้าจะนั่งริมหาดที่เป็นหาดจริงๆที่เขาปรับ
อา อืม ๆ
บรรยากาศแล้วเนี่ยทางขวาเลี้ยวขวาไปแต่ช่วงหลังๆเหมือนเขาปรับให้ไม่มีเก้าอี้นั่งละ
อ๋อ เดี๋ยวนี้หาดสวยนะ
หาดสวย
สวยขึ้นเยอะเลย
โอ้สวยหาดแบบแล้วน้ำดีขึ้นเยอะเลยเมื่อก่อนจะแบบว่ามีเก้าอี้เรียงเยอะไปมากแต่ทีนี้ดราม่ามันไปเกิดฝั่งหาดวอนภาซึ่งถ้าคนพื้นที่อย่างดิฉันก็จะเข้าใจดีว่าตรงนั้นมันจะมีโรงแรมแบบเก๋ๆมีคาเฟ่เก๋ๆแล้วก็ร้านอาหารผับที่มีชายหาดส่วนตัวสลับสลับกับตรงที่นั่งผ้าใบเตียงผ้าใบทีนี้มีคนมาโพสต์ค่ะ
อืม ใช่ อืม อื ม อา ค่ะ
ไอกระแสดราม่านะคะจากเพจที่นี่บางแสนเขาโพสต์ภาพนี้เอาไว้ค่ะ หาดวอนภาตรงนี้เขามีการได้ปรับทัศนียภาพนะคะก็เป็นการปูปูหินนะกั้นให้น้ำทะเลเนี่ยไม่เอาคลื่นซัดขึ้นมาข้างบนแล้วก็ปูหินตรงขอบๆเนี่ยอย่างที่เห็นนี่เลยค่ะคนก็โอ้โหเสียงแตกเป็นสองฝั่งเอาคนที่ไม่เห็นด้วยก่อนพอเห็นภาพนี้ก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่แล้วนี่มันไม่ใช่หาดแล้วนี่มันอันตรายมากแล้วถ้าเกิดน้ำขึ้นมามันเกิดการลื่นขึ้นได้ทำไมเป็นแบบนี้ไม่เห็นด้วย
อ
ส่วนคนในพื้นที่อย่างดิฉันอ่ะขออธิบายนิดนึงอย่างที่บอกหาดบางแสนมันยาวมากบางคนถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่มองปุ๊บอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยภาพเก่าๆของหาดบางแสนมันมีหาดทรายลงไปลึกนี่นะมันยังมีอยู่นะจ๊ะแต่อยู่อีกฝั่งนึง
ืม อา อ๋อ
อันนี้เขาเรียกว่าฝั่งหาดวอนภานี่
คนไม่ทราบเลยเข้าใจผิดคิดว่า อ้าว ทำไมจากหาดที่เป็นทรายสวย ๆมาทำเป็นแบบนี้เฉยเลย
กลายเป็นบันได อ่ามันมีหลายโซนมีหลายโซนคุณผู้ชมแล้วโซนนี้มันจะเก๋ตรงอะไรหรือเปล่าเขาจะมีตลาดอ่าเขาเรียกตลาดเกาหลี
อ
เหมือนเอื่อตลาดญี่ปุ่นที่ฮิตๆอะค่ะก็จะเป็นโซนที่เดินไปแล้วก็จะมีบูธค้าร้านค้าต่างๆแล้วก็จะมีของกินขายระหว่างทางเต็มไปหมดเลยเขาทำเป็นแบบนี้ไว้เพื่อที่เราซื้อของเสร็จแล้วว่าเราสามารถมาปิกนิก
ม อืม อื ม ๆ แล้วก็นั่งเล่น
มีที่นั่งเป็นครอบครัวอย่างเงี้ยสามารถแบบว่ามาบาร์บีคิวอะไรกันอย่างเงี้ยซื้อของมานั่งแล้วก็นั่งปิกนิกกันได้เพราะว่าเวลาพูดกลับไปชลบุรีก็ชอบพาลูกมาเหมือนกัน
อา แล้วก่อนที่จะเป็นลักษณะเป็นขั้นบันได เป็นอะไรมาก่อน ก่อนหน้าเนี้ย
คือจะบอกว่าถ้าคนพื้นที่จะรู้กันว่าหาดวอนภาเนี่ยจะเป็นหาดที่มีโขดหินโสโครกเยอะมาก
อ๋อ
ทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ดังนั้นมันไม่ใช่โซนที่นักท่องเที่ยวอ่ะนิยมไปเล่นน้ำอยู่แล้วคือก่อนหน้านี้มันจะเป็นชุดต่อตอนอันนี้ตอนนี้เขาทำเป็นหินอย่างนี้ใช่ไหมเมื่อก่อนอ่ะในทะเลก็จะมีหินโสโครกหินเล็กเต็มไปหมดเลยนะมันไม่ใช่โซนที่จะลงไปเล่นน้ำเหมาะอยู่แล้วค่ะอ่า
อืม อ๋อ
เขาก็เลยทำไว้เพื่อเพื่อเพื่อประโยชน์นะในการทำขั้นแบบนี้ก็คือกันน้ำทะเลกัดเซาะชายฝั่ง
อ๋อ เพราะว่าน้ำทะเลก็จะกระแทกพวกโขดหินอะไรต่าง
ก็เซาะไปเรื่อยๆ
ๆก่อนหน้านี้เซาะไปเรื่อย ๆ เซาะไปเรื่อย ๆ
พวกดินพวกอะไรก็จะจะหายไปแล้วก็จะมีการผุพังนะคะเขาก็เลยมีการแบบว่าเหมือนปรับปรุงทัศนียภาพใหม่ก็ให้เป็นโซนที่แบบว่ามีมีหินแล้วก็มีขั้นแบบนี้ซึ่งถ้าเวลาน้ำมันลงเขาจะมีบันไดลง
อืม อืม อา
คุณสามารถลงไปในทะเลได้เหมือนเดิมแต่อย่างที่บอกว่ามันเป็นโซนที่มันไม่ใช่หาดแบบเหยียบย่ำได้สบายๆอ่ะ
เอาจริง ๆ คนในพื้นที่เขาก็รู้สึกดีที่มาทำแบบนี้เนาะแต่คนที่ไม่รู้ก็เห็นภาพนี้
ดี ดีดี
ถ่ายภาพแล้วก็แชร์ในโลกออนไลน์ แล้วก็ไปตำหนิไง
ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่ทำอย่างนี้ทำไมแต่จริงๆแล้วอย่างที่บอกถ้าเจอวงเวียนปาโลมาคนจะรู้กันนะเข้าเส้นลงบางแสนสุขุมวิทมาให้เลี้ยวขวาไป
เออ อืม
ให้เลี้ยวขวาไปหาที่จอดแถวโรงแรมเดอะไทยโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยโซนนั้นนะคะนั่นแหละจะเป็นโซนของชายหาดบางแสน
อา ค่ะ
อันนั้นก็จะเป็นโรงแรมใหญ่ๆกับเออร้านค้าริมทาง
อื
ก็เหมือนกันแต่ฝั่งฝั่งซ้ายแต่ว่าฝั่งซ้ายกลายเป็นที่นิยมเยอะตอนนี้
ม อ๋อแล้วเดี๋ยวนี้สวยขึ้นเยอะ
เออจะมีคาเฟ่มีอะไร
เหมือนเขามีการพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นร้านรวงต่างๆ โรงแรมสวยๆ เยอะมากเลย
แอบเอ่อประชาสัมพันธ์ในฐานะ พี อาร์ ชลบุรีนะคะ
คือดีมากเลยอะ
คุณสามารถล้อเที่ยวได้ตั้งแต่บ้านบึงอำเภอเมืองไล่มาถึงริมหาดที่เขาปรับตรงในเมืองที่สามารถวิ่งล้อหาดได้ตั้งแต่ตัวเมืองชลบุรี
อืม
จนเข้าอ่างศิลาล้ออ่างศิลาไปเข้าถึงบางแสน
ก็คือขับรถริมทะเลไปได้เรื่อยๆ อย่างนั้นเหรอ
มีบรรยากาศดีๆมีคาเฟ่มีร้านอาหารเปิดใหม่ตลอดทาง
โอ้ดีนะ
บางทีไม่อยากไปบางแสนคนเบียดนะอ่างศิลาตอนนี้คาเฟ่เปิดใหม่เยอะมากร้านอาหารเก๋ๆเยอะมากเวลาไปนั่งเหมือนอยู่ภูเก็ตเลย
อื ม โอ้ดีเนาะ
เหมือนอยู่ภาคใต้บรรยากาศสวย
คือเดี๋ยวนี้ พื้นที่ภาคตะวันออกอ่ะ มันโอ้โหกระจายความเจริญความสวยงามและเป็นที่ท่องเที่ยวคือไปได้ยาวเลย
และล่าสุดอัปเดตราคาที่ดินที่มีการปรับราคาพุ่งขึ้นมากที่สุดในปีนี้คือชลบุรีค่ะ
อืม ใช่
ที่ดินขึ้นสูงมาก
น้องชมพู่มีกี่ไร่ดีคะตอนตอนนี้
เอ่อดีนะซื้อก่อนที่มันจะปรับที่ดินนะซื้อไว้ข้างบ้านไม่เยอะไม่เยอะซื้อไว้ประมาณสองตารางวา
<laughs> อ๋อ <laughs> สองตารางวา
เดี๋ยว เดี๋ยวปลูกต้นมะม่วง <laughs> ซื้อไว้ซื้อไว้เหมือนกัน
อยู่ยังไง ดีนะดีนะใช่เพราะว่านักลงทุนน่ะก็ไปลงทุนซื้อที่ดินแปลงใหญ่ที่สุดที่ซื้อในประวัติศาสตร์เลยนะ
ใช่
ก็ชลบุรี
ถูกต้อง
ใช่ใช่
แล้วไม่ใช่คนพื้นที่ซื้อนะส่วนใหญ่อะใช่คนที่มีเงินนักลงทุนแล้วก็ต่างชาติเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นโซนที่มาแรงมากตอนนี้เหมือนคนเปลี่ยนเปลี่ยนที่จากการไปลงใต้อย่างเงี้ย
ต่างชาติ <laughs> ใช่ ใช่ มาเส้นตะวันออก
อะขับมาตอนออกใช่ถูกต้องไปเที่ยว
ง่ายกว่า เดี๋ยวจะมีสนามบินอะไรด้วยสัตหีบอะไรตรงนั้นใช่ไหมเอออุตภเปาอ่ะ
อุตภเปา ก็เป็นสนามบินเล็กอ่านะคะไปเที่ยวกันเยอะๆนะจ๊ะ
อืม แหมพูดแล้วอยากจะวางสคริปต์แล้วไปเที่ยวเลย
ถ้าใครจะไปชลบุรีเอาเฉพาะพวกเรานี่ก่อนเดี๋ยวคุณผู้ชมโทรมาด้วยบอกเดี๋ยวแนะนำ
อืม เนาะเนาะ
ร้านแบบร้านลับเดี๋ยวนี้ก็มีร้านลับ
อ่าส่งข้อความมา
เออไม่
ทางเฟซบุ๊กไลฟ์
บางทีร้านดังๆต่อคิวเยอะมันจะมีร้านลับอยู่ในซอยไปลำบากหน่อยนั่งไม่สบายแต่อร่อยและถูกอย่างเงี้ย
อืม อ่าเลิศค่ะ
เออ
อ่ะ ทีนี้มาดูเรื่องนี้นิดนึงเป็นเรื่องของบ้านพักครู
ไหลไหล
เอ๊ะ เราเคยเล่าข่าวเนอะบ้านพักครูที่ดูน่ากลัวน่ากลัวอะไรแบบนี้
ส่วนใหญ่เหมือนบ้านผีสิง
ใช่ อันนี้ <laughs> น่ากลัวเหมือนกันค่ะ คุณครูถึงขั้นเอ่ยปากถามว่านี่คือบ้านพักครูหรือฟาร์มเลี้ยงตุ๊กแกกันแน่คะ
อุ้ยตายแสดงว่าเยอะดูสิ
นี่ค่ะ
ครูจ้ะ หลังตู้กับข้าวเลยนะ
เดี๋ยวล็อก
ว่า โอ้โอ้โอ้ ว้าอย่าให้มันมาทางนี้ ตัวใหญ่มาก เอาไข่มันลงให้ครู หลังตู้กับข้าวจ้า เมื่อวานนี้ก็เอาไปแล้วได้ตัวหนึ่งอะ วินเอาไหมอุ้ยอุ้ย อย่าให้มันเอาไป โอ้ย
ตีเหรอ
โอ้ย จ้าจับตุ๊กแกรอบที่ร้อยบ้านพักครูจ้ะ
นี่ค่ะ
อุ้ย
หลังตู้กับข้าวเลยนะ
บ้านพักครูหลังนี้นะคะ อยู่บนเขาที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ คือคุณครูเข้าไปอยู่แล้วเห็นตุ๊กแกตัวใหญ่หลายตัวมาก ก็เลยขอความช่วยเหลือจากน้องๆนักเรียน ว่ามาช่วยจับหน่อย ไปช่วยกันจับครั้งแรกก็นึกว่าจะหมดไปแล้วนะคะ มาอีกค่ะ ก็เลยต้องเรียกน้องๆนักเรียนมาช่วยจับอีก ก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะจะอยู่กันไหวหรือเปล่า เพราะว่าตุ๊กแกเยอะและตัวใหญ่มาก คนที่ไม่กลัวก็ไม่เป็นไร แต่คนที่เขากลัวตุ๊กแกคือเขาอยู่ไม่ได้เลยนะคะ
พี่มิวกลัวป่ะ
พี่มิวไม่กลัว
เอาจริงเหรอ
<laughs> จริง
นี่ก็กลัว
ไม่กลัวเลย แต่ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าจริงๆแล้วพี่มิวว่าเคยเล่าข่าวเรื่องของตุ๊กแกเขารับซื้อ
ใช่แพงด้วยนะคุณผู้ชม
แพงมากค่ะ เขาจะบอกเลยว่าตุ๊กแกขนาดกี่เซนติเมตรกี่เซนติเมตรรับซื้อในราคาเท่าไหร่
ก็มีอาชีพเลยอาชีพจับตุ๊กแกอาชีพจับแมลงเงี้ย
ใช่ มีตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักล้านนะคะ
เนี่ยถ้าเยอะเยอะอย่างนี้หลักหลักล้านตัวใหญ่มากเลย
ใช่ถ้าเยอะเหล่านี้อย่างเงี้ยก็เลยจะบอกว่าอย่าไปตีอย่าไปฆ่าเขานะ
อย่าไปฆ่าเขาหาหาคนมาจับแล้วจับรวมไว้ในถุงถุงปุ๋ยไว้
แต่เอาไปขายแล้วเขาเอาไปทำอะไรต่ออะ
ก็ส่งจีน
ก็ใช่ก็
ใช่
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่เป็นอาหารแบบเมนูแปลก
เขาบอกถ้าตัวใหญ่แบบสักสิบเจ็ด สิบแปดเซนติเมตรขึ้นไปอ่ะเป็นล้านนะรับซื้อเป็นล้าน
โอ้ยขนลุก
แต่คำถามคือคนที่จะไปกล้าจับตัวเป็นๆอ่ะมันก็ไม่ค่อยมีใช่ไหมล่ะใครจะไปกล้าจับเพราะ
ต้องใช้ถุงมือนะเพราะว่าเวลาเขากัดนี่คือไม่ปล่อย
เขาไม่ปล่อย <laughs> แต่พี่มิวว่ากล้าจับ
ฮะ
ใช่แล้วชอบไปถ่ายรูปเพราะว่าอุ้ยสีเขาสวยดีเป็นเขียวๆแดงๆไม่กลัวชอบ
แซมพี่มิวไม่กลัวแบบสัตว์แปลกๆงูเงยอย่างเงี้ย หรอ
เออแบบไม่กลัวเลยอ่ะ
โอ้ยตายแข็งแรงมากนี่เป็นคนไม่ไม่ได้กลัวแบบว่าเจอไม่ได้แต่คือเคยทำรายการเกี่ยวกับสัตว์เนี้ยมองได้แต่อย่าให้อย่าผลักเข้าไปใกล้หรือว่าอย่าทำท่าเหมือนแบบจะโยนมาใส่ตัวอย่างนั้นไม่ได้
<laughs> อืม อ่า จะขนลุกใช่ไหม
เคยถ่ายละครผีเล่นเป็นผีแล้วนอนตื่นมาต้องมีตุ๊กแกอยู่ข้างๆเต็มไปหมดเงี้ยโอ้จะตายเอาคุณผู้ชม
อ่าอ่า ของปลอมก็กลัวใช่ปะ
เขาเอาของจริงสลับกับของปลอมแปะไว้แล้วไอ้ของจริงอ่ะให้เขาให้เหมือนดมควันอ่ะให้มันงงๆอ่ะมันก็จะเกาะแต่มันจะไม่ทำอะไรหรอกมันก็จะเกาะงงๆเงี้ย
สงสาร
โอ้ยขนลุกคุณผู้ชมถ้าคนกลัวมันจะแบบ
เออถ้าคนกลัวคือไม่ได้จริงๆแต่อันนี้ครูก็กลัวแต่นักเรียนไม่กลัวนักเรียนก็เลยมาช่วยแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้จับออกไปหมดหรือยังนะเพราะว่ามีเป็นแบบหลายสิบตัวจับแล้วก็มากันอีกสงสัยเป็นบ้านเขาอะเป็นบ้านตุ๊กแกแหละเอาจริง
อืม ใช่แล้วบางที
คงอยู่มาก่อนคุณครู
คุณผู้ชมเป็นป่ะบางทีไปพักต่างที่อ่ะยังไม่เห็นตัวนะแต่ได้ยินเสียงอ่ะก็แบบอยู่ตรงไหนอ่ะแอะแอะอยู่เงี้ย
อืม ใช่
รู้ว่ามีแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนเออน่ากลัวน่ากลัวอ่ะ
อืม ค่ะ
มาปิดท้ายอีกหนึ่งเรื่องนะคะกับสินค้าดีๆที่ทุกคนต้องใช้นะตามท้องถนนต้องมีเลยก็คือหมวกกันน็อกนั่นเองนะคะเป็นการป้องกันตัวเองจากอุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะแนะนำนี่ใบนี้สวยงามมากๆเลยค่ะหมวกกันน็อก ไอ ดี มาตรฐานมอกคุณภาพระดับส่งออกเลยนะคะนี่ก็ส่งออกมากกว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลกค่ะและยังเป็นหมวกกันน็อกแบรนด์ไทยด้วยนะคะจากโรงงานไทยรายแรกของประเทศไทยค่ะที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน อี ซี อี สองสองศูนย์หก นะคะซึ่งเป็นมาตรฐานใหม่ของยุโรปหมวกกันน็อก ไอ ดี เนี่ยผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพสูงเพิ่มความแข็งแรงเพื่อความปลอดภัยในราคายุติธรรมค่ะสำหรับคนไทยหาซื้อได้แล้วนะคะที่ร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือว่าถนัดช่องทางออนไลน์ติดต่อไปได้เลยนะคะที่ Facebook Index Helmet นะคะ ไอ เอ็น ดี อี เอ็กซ์ เอช อี แอล เอ็ม อี ที สนใจติดต่อเข้าไปสอบถามได้เลยนะจ๊ะ สวยมากเลยอะ
ค่ะทั้งสวยงามและปลอดภัยด้วยนะคะสำคัญมากอืม
แล้วภูมิใจ ภูมิใจคือของคนไทยแล้วเป็นโรงงานไทยแต่ส่งออกได้
ใช่ ถูกต้อง
สามสิบ ประเทศทั่วโลกนี่คือแบบสินค้าคุณภาพ
โอ้โฮ นะคะ
เนาะ
อ่ะ เดี๋ยวพักกันก่อนครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ากลับมามีเหตุการณ์บนท้องถนน เหตุการณ์หัวร้อนมาเล่าให้ฟัง มีทุกวันจริงๆค่ะ
ZAAB Today.